บัตรหายเจอรายการผิดปกติ ระงับบัตรเดบิตได้เองทันทีผ่านแอป KrungthaiNEXT ไม่ต้องรอสายคอลเซ็นเตอร์ หากพบเจอธุรกรรมต้องสงสัย เช่น รายการที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศ หรือจากรายการที่ลูกค้าไม่ได้ใช้จ่ายตามจริงผ่านบัตรเดบิต ให้ตั้งสติและทำการระงับบัตรเดบิตทันทีผ่านแอป KrungthaiNEXT จากนั้นรวบรวมข้อมูลรายการที่ต้องสงสัยและติดต่อคอลเซ็นเตอร์ธนาคารกรุงไทย โทร 02-111-1111 ต่อ 108 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อแจ้งเหตุเป็นลำดับถัดไป มาดูคลิปวิธีระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยผ่านแอป KrungthaiNEXT ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยผ่านแอป KrungthaiNEXT ที่หน้าหลักแอป KrungthaiNEXT เลือกเมนูบริการ จากนั้นเลือกเมนูบัตรเดบิต ที่หน้าบัตรเดบิต เลือกเมนูระงับบัตร กดเปิดใช้งานการระงับบัตรชั่วคราว จะแสดงข้อความระงับบัตรชั่วคราว หากระงับบัตร คุณจะไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านบัตรได้ชั่วคราว จนกว่าจะยกเลิกการระงับบัตร ให้กดยืนยันการระงับบัตร จะแสดงข้อความระงับบัตรสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยผ่านแอป KrungthaiNEXT วิธียกเลิกระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยผ่านแอป KrungthaiNEXT ไปที่หน้าหลักแอป KrungthaiNEXT เลือกเมนูบริการและเลือกเมนูบัตรเดบิต เลือกเมนูระงับบัตร กดปิดใช้งานการระงับบัตรชั่วคราว ใส่รหัสผ่านแอป KrungthaiNEXT เป็นตัวเลข 6 หลัก จะแสดงข้อความยกเลิกระงับบัตรสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธียกเลิกระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยผ่านแอป KrungthaiNEXT ท่านสามารถระงับบัตรเดบิตธนาคารกรุงไทยได้เองผ่านแอป KrungthaiNEXT เมื่อพบเจอธุรกรรมต้องสงสัย เช่น รายการที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศ หรือจากรายการที่ลูกค้าไม่ได้ใช้จ่ายตามจริงผ่านบัตรเดบิต จากนั้นรวบรวมข้อมูลรายการที่ต้องสงสัยและติดต่อคอลเซ็นเตอร์ธนาคารกรุงไทย โทร 02-111-1111 ต่อ 108 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อแจ้งเหตุเป็นลำดับถัดไป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ